รองนายกรัฐมนตรีแนะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจัดการดุลอำนาจแต่ละฝ่ายให้เหมาะสม ในการประชุมวิชาการครั้งที่ 16 ประจำปี 2557 ในหัวข้อ 8 ทศวรรษประชาธิปไตยไทยพลวัตแห่งดุลอำนาจ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีแสดงความเห็นว่า การยกร่างรัฐธรรมนูญหนึ่งฉบับควรมีการกำหนดเป็น 3 ภาค โดยให้ภาค 1 แก้ยากที่สุด ภาคที่ 2 และ 3 แก้ได้ตามลำดับ หากมีการรัฐประหารเกิดขึ้นจะได้เหลือเชื้อไว้อยู่โดยไม่ต้องฉีกรัฐธรรมนูญ อย่างไรก็ตามกรรมาธิการจะต้องพิจารณาและจัดการอำนาจแต่ละฝ่ายให้เหมาะสม ขณะที่นายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรี แสดงทัศนะบทเรียนสู่อนาคตเพื่อประชาธิปไตยไทยที่มีคุณภาพ โดยมองว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับกฎหมาย รัฐธรรมนูญไม่ใช่ปัญหาอุปสรรค แต่เป็นภาระที่ต้องสร้างความโปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่ และความแตกแยกไม่ได้เกิดจากรัฐธรรมนูญ แต่มาจากการกระทำของคนที่สร้างเงื่อนไขให้เกิดความขัดแย้ง